สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับ โทมัสทูเคิลครับบอกว่าเขาเบื่อแล้วนะที่จะหาข้ออ้างให้กับสิงห์บลูเชลซี ให้รอดูตลาดขาเข้ารอบนี้ดีกว่า ทางด้านของโทมัสทูเคิลครับเขาเบื่อแล้วที่จะหาข้ออ้างมาแก้ตัวในการที่แพ้ 2 เกม จาก 5 เกมในฤดูกาลใหม่นี้ ล่าสุดเลยก็คือแพ้เซาท์แฮมป์ตันเมื่อคืนครับ1-2 แต่เขาเนี่ยอยากให้โฟกัสที่ตลาดซื้อขายรอบนี้นะที่จะปิดตัวลงในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ว่าจะต้องมีการเสริมทัพอีกนะครับเขามั่นใจอย่างนั้น ถ้าเราลองย้อนกลับไปเนี่ยสิงห์บลูเชลซีครับได้มาร์คคูคูเรยาราฮิมสเตอร์ลิงคาลิดูคูลิบาลีแคนนี่ชิเกียวเมกาและกาเบรียลสโลนิน่าเนี่ยเป็นขาเข้าในตลาดซัมเมอร์นี้ของพวกเขาแต่ดูเหมือนว่าทูเคิลครับยังไม่หนำใจดังนั้นครับเลยเชื่อกันว่าจะมีการเสริมทัพอีกนะครับโดยตอนนี้เนี่ยโฟกัสไปที่ยอสโกกวาดิโอครับกองหลังดาวรุ่งของไอเบไลซิกอยู่นะครับที่มีข่าวเมื่อคืนที่ผ่านมา มาฟังคำพูดของโทมัสทูเคิลหน่อยก็บอกว่า ในการที่แพ้เมื่อคืนน่ะมันทำให้ผมนึกถึงเกมกับยูเวนตุสที่เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เราทำผลงานได้อย่างมหัศจรรย์ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราเสียเบนชิเวลไป 8 เดือน และเอ็นโกโลกองเต้ไป 8 สัปดาห์ มันเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ฤดูกาลนี้แหละ เรามีผลงานที่มหัศจรรย์ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผู้เล่นคนสำคัญของเราต้องพักไปอย่างน้อย 6 สัปดาห์ แล้วก็มีเรื่องของใบแดงและรูเบน ลอฟตัสชิกเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บอีกริชเจมก็มีอาการป่วยโอ้พระเจ้า แล้วมันเกิดขึ้นกับนักเตะคนสำคัญของพวกเราคนแล้วคนเล่า แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นน่ะหากผู้เล่นคนสำคัญพวกนี้เนี่ยพลาดลงสนามอีก เราจำเป็นต้องแสดงจิตใจที่แตกต่างออกไปจากนี้ณเวลานี้เนี่ยมันยังไม่ดีพอที่จะคว้าชัยชนะที่บ้านของลีชแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเขา ผมรู้ว่าพวกเราเนี่ยเจียมตัวมากพอที่จะรู้ว่าเราสามารถพ่ายแพ้ในเกมแบบนี้ได้ แม้จะไม่ชอบแต่แบบเมื่อคืนน่ะมันง่ายเกินไปที่จะเอาตัวรอดจากความพ่ายแพ้ ผมว่ามันเป็นเส้นบางๆมากกว่านะระหว่างข้อแก้ตัวกับคำอธิบายอ่ะ ผมไม่อยากจะออกตัวแรงเพื่อมอบพื้นที่สำหรับคำแก้ตัวให้กับใคร การปิดตลาดรอบนี้จะช่วยเราและจะได้รู้ว่าใครที่มีความมุ่งมั่นเต็มที่ และบทบาทใดที่ทุกคนเนี่ยต้องลงเล่นเพื่อเติมเต็ม จากนั้นน่ะทุกคนรวมตัวกันรวมถึงตัวผมด้วยจำเป็นต้องยกระดับผลงานของเราขึ้นมามันเป็นฟอร์มที่โอเคไม่ใช่หายนะอะไรเลย แต่คำว่าโอเคนั้นมันไม่เคยดีพอเลย อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับ